พี่น้องเอ้ยกล่องมีปัญหาบ่ทันในการจัดวางครั้งแรกอันนี้ก็คือทีมสีแดงกับทีมสีม่วงเนาะได้มาปะทะลองแห้งกันนะพี่น้องดึงเสือกเอาใครสิไปไพ่กับพวกมาชนกัน เอ๊ะสีม่วงชนะ สีแดงมีแต่ตุยๆนะพี่น้องสีน้ำเงินใจใจเออน้ำหนักตัวไม่มีผลครูอาจารย์ว่า ที่น้ำเงินนะมีแต่หน่อยๆเพียวๆหุ่นดีๆสีน้ำแดงมัน สีแดงมีแต่อ้วนๆ มาเบิ่งอีก มือเกมต่อไปนะพี่น้อง มาเบิ่งอีกในตังสองตังสองทีมได้สีใดอีกเนาะถ้าสีม่วงได้อีกก็ถือว่าสีม่วง เฮ็ดชนะไปเลย นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ว่าสำคัญเฮ็ดให้น้องๆเฮามีความตั้งใจและก็ มีสติเนาะว่าสิเอาชนะครูฝึกซ้อมนำกันแบบใดหั้นนะ สิเอาชนะภายกงลังกาบ่ได้เอาเลยจ้ามาส้มนำกันเลยนะ ทีมสีแดงมีสีส้มมีแต่ตุ้ยๆพี่น้องเอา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 ลุ้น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 เอาเอา เอาเอาเอา เอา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  น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงินดึงไปแล้วเดี๋ยวพี่น้องเอาเอาเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆน้ำเงินน้ำเงิน สีม่วงหรือว่าน้ำเงินโอ้ยผู้ฝากเลยผู้ฝากแน่สีม่วงเอาไปกินอีกนะหรือว่า ได้กินขาดลอยเลยนะพี่น้องโอ้ยสี สีส้มสีส้ม ตกหลอกไปเนาะทีมเกมเกมนี่ตั้งนี่ถือว่า สีม่วงชนะสีส้มไปลอยเลยนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งของกีฬาดึงเสือกเฮ็ดให้น้องๆเฮาได้ ทุ่มเททุกแห่งทุกกำลังใจทุกหยาดเหือเนาะเพื่อที่เอาชนะว่าซั่นซะก็ถือว่าได้ผ่านพ้นไปอย่างจบงามนะพี่น้องอันนี้ก็คือ วานาลิซ่าเนี่ยได้จับภาพที่สวยๆแล้วก็เป็นอลังการมาให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านได้มาเบิ่งมาชมนำกับวรรณลีในทีนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆกำลังใจทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ที่ให้กับวรรณลีก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านจงประสบพบแต่ความสุขมีความสุขความเจริญเข้าในการ งานและการหน้าที่ ของตนเองเนาะบ่ว่าจะเฮ็ดงานอันใดก็ตามจะเฮ็ด ยูทูบเบอร์ หรือว่าอื่นๆก็ให้ประสบผลสำเร็จอย่างสวยงามเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาที่มาเป็นแรงกายแรงใจให้กับวรรณลีในขณะนี้นะพี่น้อง วรรณลีก็จะพยายามจับภาพที่สวยงามถ้าว่าผิดพลาดหรือว่าบ่บ่ชัดเจนปานใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องอันนี้ก็คือความตื่นเต้นคือความประทับใจอีกวรรณลีก็บ่เคยได้มาประสบพบเพาะกับงานอลังการแบบนี้เนาะสำหรับโรงเรียนเฮาก็ถือว่าเป็นอลังการเนาะพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ดีว่าซั่นซะอ่ะเบิ่งต่อไปอันนี้ก็อีกทีมงานที่สองทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงเนาะใครจะไปใครจะชนะก็เบิ่งนำกันเลยจ้าหลังจากแสดงกิจกรรมของแต่ละทีมแต่ละสีก็มีการดึงเสือกปะทะความแห้งของแต่ละพายนะพี่น้องได้แสดงความสวยงามให้เบิ่งแล้วก็ยังได้มาแสดงอีกกำลังทีมสีฟ้าเขามีแต่คนจอยทีมสีแดงเขามีแต่คนนี่เอาเอาเอาพี่น้องเอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วคนอ้วนคนอ้วนสิได้หรือคนจอยสิได้พี่น้องเอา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 ตอนนี้กำลังงัน <laughs> ขาเสียเอาเอาเอาสีแดงสีสีแดงเขื่อนแหละมันสีแดงเขื่อนแหละพี่น้องสีแดงเขื่อนแหละสีผ่าสีผ่ายังจึงได้เอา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 อย่าเป็นกำผาพี่น้องเด้โอ้ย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 เอาเอาจึ้ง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 เอาเอาโอ้โอ้โอ้ยสีผ่าสีดึงมาได้บ่เนาะสีประคองได้บ่เนาะโอ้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 สีแดงกินแหละตอนนี้เนาะเอ้ยสุดยอดพี่น้องม่วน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 หลายต่อไปก็เป็นสีเป็นอีกตังซองนะพี่น้องผู้เบิ่งผู้ส้มกะเบิ่งแล้วก็โอ้ยหดหูจักสิจักสิเสียทีมใดจักสิเสียทีมใดนะทีมใดก็ถือว่าเป็นทีฮักเป็นทีแบบว่าปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจเนาะอันนี้ก็คือเป็นเกมกีฬานะพี่น้องแพ้ชนะก็ถือว่าธรรมดาเนาะน้องๆนักเรียนอันนี้ก็เพื่อแสดงความสามัคคีน้ำใจฮักแพงช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันก็เลยอาจารย์ก็เลยจัดเอากีฬานี้ขึ้นมาเพื่อเหตุให้มีการสร้างสรรค์เพื่อเหตุให้มีความม่วนซื่นสนุกเฮฮาแล้วก็ เป็นอีกความหูประเภทหนึ่งที่มันมาฝึกแอบทางร่างกายจิตใจมันสมองเฮ็ดให้สมองเฮาปลอดโปร่งลุโล่งไปด้วยดีนะพี่น้องอ้าวบัดนี้ก็มาส้มน้ำกันอีกพี่น้องมาส้มมาเบิ่งมาส้มน้ำกันอีกตั้งสอง <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าวบัดนี้เอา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 สีผ้าสีผ้ายึดขึ้นสีผ้ายึดขึ้น สีผ้ายึดสีผ้ายึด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 โอ้ยสีผ้าเอาเอาเอาสีผ้าเนี่ย เบิ่งบัตรสุดท้ายเอ้ยบัตรสุดท้าย บัตรสุดท้ายสีแดงประคองได้คือเก่าพี่น้องเออ ขึ้นตอนแรกสีผ้าเขาก็มีการเน้งติงได้เนาะพี่น้องว่าพอถ่ายถ่ายไปก็ สีแดงเอาไปกินอีกคือเก่าพี่น้องก็คือนี่คือการกีฬาอีกประเภทหนึ่งเนาะที่ว่ามาดึงเสือก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่ามีความสุขหลายเนาะวันนาลีก็ได้คลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องแล้วก็ มาเบิ่งมาชมนำกันคลิปนี้ถือว่าเป็นที่เป็นที่กระตือรือร้นเป็นที่ว่า มีการเฮฮาว่าซั่นซะ มีการลุ้นมีการแบบว่า เอาชนะหรือว่าแพ้ก็เป็นของธรรมดาของเกมกีฬาเนาะพี่น้อง แพ้ชนะเป็นของธรรมดา ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่นยอมรับความเป็นจริงนะเอออาจารย์ขอไอ้พวก <laughs> อาจารย์ขอย อาจารย์คนสวยอาจารย์ดีมากๆอาจารย์คนนี้ มาโรงเรียนแต่ละครั้งสิมีของฝากของตอนมาให้แม่บ้านนะ <laughs> ขอบคุณนะคะอาจารย์บางทีหลังเพิ่นก็ได้เอาเกิบให้หนึ่งครูพี่น้อง อันนี้ก็คือความดีใจตื่นตันของครูอาจารย์เนาะที่ให้ให้ มีความสุข <laughs> อาจารย์ถอย ถึงสิบ่ได้เป็นนักเรียนเนาะเป็นแม่บ้านก็ดีใจภูมิใจกับครูอาจารย์เนาะเพราะว่าเพิ่นได้มี มีอัน กิริยามารยาทที่ดีพี่น้องเวลาเขามาแต่ละมื้อสิมีการทักทายสบายดีเพิ่นก็เวลาเฮาก็จนเขินเพิ่นเลยเนาะพี่น้องภาษาแบบว่าเฮาก็เป็นแม่บ้านธรรมดาเนาะเพิ่นได้มาสบายดีป้าก้มหัวให้ป้าตัววรรณลีก็จนอยากโหมบลงพื้นดินพุ่นแล้วความภูมิใจดีใจพี่น้องว่าโอ้ยบ่ถึงขั้นนั้นก็ได้อาจารย์ไม่เป็นไรป้า เหนื่อยไหมป้ามีความสุขไหมป้าโอ้ยตอนนี้ก็ดีใจพี่น้องอันนี้ก็คือว่าความในใจให้พี่น้องให้มาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อถ้าชมในคลิปต่อไปในทีมงานต่อไปเป็นสีฟ้ากับสีส้มชนะมาทีมชนะ โอ้หรือว่าเฮาสิเอาคลิปนี้ไปให้มันจบเนาะ คลิปเป็นชนะกับชนะตัวใดสิมาชนะเลยพี่น้องเบิ่งให้จบอ่ะ อ่ะคลิปนี้ต่อไปให้จบเลยค่ะ โอ้ยอาจารย์เอ้ยแขนสิรุดแล้วเนาะอาจารย์ <laughs> อาจารย์คนสวย ภายใดๆภายนั้นก็ดีใจนะพี่น้องภายใดเสียกะ ภายนั้นก็ถือว่าเสียใจกับเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง เกมหนาก็มีไหมอ้าวบัดนี้สีส้มกับสีฟ้ามาปะทะกันมา ทีมใดสิเป็นผู้ชิงชนะเลิศไปพี่น้อง จิ้ว อ้าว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  อ้าวเก่งกับเก่งอ้าวบัดนี้เก่งกับเก่งตัวนี้คือสีส้มพี่น้องตัวนี้ก็คือสีฟ้าอ้าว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  อ้าวอ้าวโอ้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 พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อ้าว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 เออสีส้มกินอะไรมาวะ สีส้มสีส้มกินอะไรมาเก่งจังเลยสีส้ม เจ็บมือไปได้กะถือว่าคุ้มค่านะพี่น้องที่ไว้ได้ญาติเอาแสมของโรงเรียนตัวเองว่าซั่นซะ ก็เฮ็ดให้น้องๆทุกคนโอ้ยความตั้งหน้าตั้งตาก็ถือว่าบ่ได้ง่ายนะพี่น้องถ้าไปเบิ่งอีกในรอบต่อไปก็เป็นรอบชิงชนะเลิศเจ้าพี่น้องเนาะ วันนาลีกับป้าโตจนลืมนะพี่น้องจนลืมข่าวยืนยืนตั้งแต่เฮิงเกิดราคาเดียวได้นี่ <laughs> อ่าบัดนี้เป็นรอบตัดสินเป็นรอบที่ว่าตัดสินสีขาดนะพี่น้องเอาเด้อไปนี่ไปสิอยู่ไปสิได้กะ มาตัดสินอยู่ในรอบนี้รอบสุดท้ายนี่แหละ อ้าว พร้อมแล้วครับ <laughs> เป้า <laughs> กองเสียกองเสีย แน่อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยสีสมสีสมสีโอ้ยสีสมกินขาพี่น้อง อ้าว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 สีฟ้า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 อ่ะเย็บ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  โอ้ สีฟ้าสีฟ้าดึงไปกินพี่น้องโอ้ย ยังบ่จบอีกในตอนนี้ยังสิได้อีกประทะไปอีกตอนหนึ่งนะพี่น้องมาเบิ่งกันอีกพี่น้องมาลุ้นกันไปอีกเด้อว่าทีมใดสิมาชนะกันแท้บาดนี้ป๊าบป๊าบ มารอบนี้ถือว่ายังเสมอนะพี่น้องเนาะยังเสมออ้าวบัดนี้รอบตัดสินเลยพี่น้องรอบตัดสิน <laughs> ดีใจนะพี่น้องม่วนหลายม่วนหลายโอ้อยากกินน้ำแบบผู้ผาอันนี้จะน่าไปกินน้ำเด้อพี่น้อง จบจบกีฬาทีมนี้ก็สิไปกินน้ำสักก่อน <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวอีก อืม <laughs> อ้าวบาดนี้เอาเด้อบาดนี้ไฟอยู่ไฟไปพี่น้องทีมได้สิได้ชนะเอามาลุ้นนำกันพี่น้อง จ้ามเอาเอาเบิ้ง สีฟ้าได้มันสีฟ้าชนะได้บาทในสีฟ้าได้สีฟ้าชนะเอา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 เน่ สีฟ้า สีฟ้าได้ได้พี่น้องสีฟ้าชนะบาทนี้แน่สุดท้ายสีฟ้าชนะก็ดีใจนำเด้อดีใจนำเบิดสองสีสองทีมนะน้องๆทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมมาด้วยดีนะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่า สำเร็จไปอยู่ในทีมงานดึงเสือกนะพี่น้องกีฬาดึงเสือกก็ถือว่าผ่านไปคลิปนี้ก็มาวันนี้วันนาลีก็สิได้จบคลิปนี้สะก่อนนะพี่น้องก็ติดตามชมในคลิปต่อไปว่าสิเป็นกีฬาประเภทใดบัดนี้ค่ะมาเบิ่งมาชมนำกันอีกนะพี่น้องโอ้ยดีใจภูมิใจหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนก็กดไลค์กดแชร์ให้กับวันนาลี ชาแนลด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า